นี่นะครับ นี่คือความมืดที่เราได้นะครับ หน้าบ้านของเรานะครับ แบบวังเวงเลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการยึดนะครับฐานแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับอาจจะ
ไฟที่เราได้นะครับโคมไฟอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเปิด ปึ๊บนี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับครับรายการ มิสเตอร์ พี เค รีวิว ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมาต่อกับ อี พี ที่แล้วที่ผมได้ไปรีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่าสินค้าตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับไฟถนนแบบ เทคโนโลยีของเยอรมันแล้วก็ชิปของไต้หวันนะครับที่มีกำลังไฟอยู่ที่ สามร้อย วัตต์นะครับเป็น พี เอ อี เก้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับที่ผมได้รีวิวให้ท่านผู้ชมดูแบบละเอียดไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับในเรื่องของความสว่างนะครับของไฟโซลาร์เซลล์ถนนตัวนี้นะครับ นี่ก็คือตัวแผงนะครับที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่เรายังไม่ได้ทำการนะครับแกะกล่องนะครับก็แกะออกมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็จะมี เขาเรียกว่า ตัวโฟมกันกระแทกหรือว่าต้องไม่ให้ สินค้าของเราที่เราได้รับนะครับเสียหายนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคครับตัวที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือฐานตัวนี้นะครับเราจะไปยึดใส่กับปูนยึดใส่กับไม้หรือยึดใส่อุปกรณ์ต่างๆในจุดที่เราจะยึดนะครับเราก็เอาตัวนี้ไปยึดก่อนนะครับว่าเราจะยึดแนวไหนแนวตั้งแนวนอนนะครับได้หมดนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับถ้าไปยึดเป็นแนวตั้งนะครับแผงก็จะกลายเป็นแนวนอนประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรายึดเป็นแนวแนวตั้งนะครับเราก็ต้องเอาแผงใส่ ให้เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเอาแผงมาตั้งใส่ตรงนี้เลยนะครับโอเคไปติดตั้งกันเลย
อ่ะโอเคนะครับในจุดที่เราจะทำการยึดนะครับเราจะมายึดเสร็จตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตัวหลังคานะครับแต่ตัวนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้สายแล้วนะครับเพราะว่ามีแผงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเราก็จะ มาเจาะยึดตัวนี้ใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นแผงออกมาเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ อ่ามีสายโยงระยางนะครับเดี๋ยวเราไปยึดก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราทำการยึดนะครับฐานแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับอาจจะเอียงๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เราไม่ค่อย <laughs> เห็นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันสามารถปรับระดับอะไรของมันได้นะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาแผงมาใส่นะครับ อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราทำการนะครับยึดอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเป็นการ อ่าเป็นตัวแผงเนี่ยนะครับโผล่ออกมาจากชายคานะครับแล้วก็รับแสงพระอาทิตย์เสร็จแล้วนะครับเมื่อไม่มีแสงปั๊บไฟตัวนี้ก็จะออกอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูว่า ความสว่างของหลอดนี้นะครับ จะสว่างขนาดไหน โดยการปิดไฟทั้งหมดที่อยู่ในบ้านนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะปิดไฟทั้งหมดที่อยู่ในบ้านนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่ามืดเลยนะครับ นี่ก็มีไฟอยู่นอกบ้านนิดนึงนะครับ ก็ไม่ถึงกับสว่างนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ว่าไฟ ที่เราได้นะครับ จะสว่างขนาดไหนนะครับ เราจะใช้ รีโมทนะครับ ในการควบคุม นี่นะครับ เราจะใช้รีโมทตัวนี้ในการควบคุมนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ step หนึ่ง step สอง step สาม นี่นะครับ ไฟที่เราได้นะครับโคมไฟอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปิด ปึ๊บนี่นะครับอ่าถ้าสังเกตนะครับ รอบๆนี้จะสว่างนะครับ สว่างเลยหน้าบ้านนะครับ ดวงเดียวจบเลยนะครับ ไปถึงหน้าประตูบ้านเลย นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ ทีนี้เรามาลองปิดดูนะครับ เรามาดูที่ความมืดของบ้านจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บอ่ะไม่ถึง อ่า นี่นะครับ นี่คือ มืดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความสว่างจากอ่าเปิดแฟลชนะครับ เดี๋ยวปิดแฟลชลองดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือความมืดที่เราได้นะครับ หน้าบ้านของเรานะครับ แบบวังเวงเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ส่วนในเรื่องของเอ่อกำลังวัตต์นะครับ อยู่ที่สามร้อยวัตต์นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ในเรื่องของความสว่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะ นี่นะครับ มาดูนะครับ ความแตกต่างนะครับที่ได้นะครับ ผมไม่ได้เปิดแฟลชไม่ได้อะไรนะ นี่ครับ ความแตกต่างที่ได้ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฟตกแต่งบ้านได้เลยนะครับ นี่คือเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับของเยอรมันนะครับ แต่ว่าเป็นชิปของไต้หวันนะครับ ที่มีกำลังวัตต์อยู่ที่สามร้อยวัตต์นะครับ ใจนะครับ สนใจอยากจะได้ไปใช้งานนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ผ่าน Lazada Shopee หรือว่าช่องทางออนไลน์อื่นๆ ที่ร้านค้ามีจัดจำหน่ายนะครับหรือว่า
โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโคมไฟนะครับ พี เอ อี เก้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับ สามร้อย วัตต์นะครับ เป็นโคมไฟในรูปแบบของไฟถนนโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นชิปไต้หวัน แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่จากเยอรมนีนะครับ ก็ผมได้พาทุกท่านมาดูแล้วนะครับ ในเรื่องของความสว่างนะครับเป็นโคมไฟถนนเนี่ยนะครับ มารีวิวให้แบบละเอียดละเอียดแล้วนะครับ พร้อมกับมารีวิวนะครับ ในเรื่องของความสว่างนะครับ การติดตั้งการใช้งานอะไรทุกอย่างผมก็ได้มาบอกทุกท่านแล้วก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่กำลัง มองหาโซลาร์เซลล์สักตัวที่จะเอาไปติดตั้งบ้าน หรือว่าเอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งถนน หรือว่าตกแต่งรั้วบ้านนะครับ ให้สวยงามก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสินค้าที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันศุกร์เลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ มิสเตอร์ พี เค รีวิวนะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้าศุกร์หน้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ ผมจะมีสิ่งไหนดีๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับก็ขอท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันศุกร์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบา
Okay.
ย
Yeah.
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.